ในบนท้องถนนนะครับโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปีนี้คือช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนสูงกว่าช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับเพราะว่าเรามีการเล่นน้ำมีการดื่ม
อ่า ครับ ยังเหลืออีกสองท่านครับเหลืออีกสองท่านครับ สักครู่ครับ
สวัสดีครับ
อ่า นี่ท่านประธานสวมให้ด้วยนะครับตอนนี้
เพลงสงกรานต์ตำรวจไทย โดยรันเมืองพญาแล
เป็นภาพประวัติศาสตร์ครับเนาะ สวมหมวกให้ถูกให้ปลอดภัย
ก็สวัสดีปีใหม่ไทย วันสงกรานต์พุทธศักราช 2567
ทุก ยังไงครับสวมหมวกให้ถูกวิธี ได้รับไปแล้วก็ใช้
ทุกท่านนะฮะไม่เฉพาะ FC รันเมืองพญาแล
อภัยนะน้องเนื้อทองอย่าเพิ่งน้อยใจ หน้าที่ของตำรวจไทยให้ความปลอดภัยในทุกทุกที่ ในวันสงกรานต์ปีใหม่ของไทยทุกปี ไม่เคยได้พักสักที แม้มีวันตำรวจไทย หน้าที่ยิ่งใหญ่ตำรวจไทยไม่เคยว่างเว้น ภาพรวมที่เห็น ทุกปีต้องมีอุบัติภัย มีเหตุเฉียวชน
ใช้ในการ
รถยนต์รถมอเตอ
ดูแลพี่น้อง จะได้เดินทาง
ร์ไซ ค์
ในช่วงเทศกาลของเราครับ
ผู้คนล้มตายมากมายหลายรายทุกที ง่วงไม่ควรขับ อยากหลับก็งีบสักที หากเมาอย่าฝืนเดี๋ยวชนคนอื่นไม่ดี ผู้บังคับบัญชาให้ตรวจตราทั่วทุกท้องที่ ถึงวันสงกรานต์ปีนี้ อย่าให้มีอุบัติภัย ช่วยเตือนกันไว้เพื่อให้ปลอดภัยถึงบ้านกลับจากสาดน้ำสงกรานต์ขอให้ถึงบ้านด้วยความปลอดภัย ด้วยความหวังดี สิ่งนี้จากตำรวจไทย ได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่ได้กราบไหว้รดน้ำดำหัว ช่วยเตือนกันไว้เพื่อให้ปลอดภัย ถึงบ้าน ในวันสงกรานต์ถึงบ้านด้วยความสุขใจ ส่วนตัวผมนี้ เสร็จภารกิจเมื่อไร จะรีบไปหาดวงใจพร้อมน้ำอบไทยมาลีให้ เธอ